แต่ว่าตอนนี้เราไปดูน้องกันนะคะ น้องกันนภัทรแล้วก็น้องโดมค่ะเล่าให้ฟังตลกมากเปิดมันกับโดมหน่อยนะคะโดมนางลดความอ้วนนะคะนางตัวก็เล็กลงนะคะ
จริงเหรอ
ก็ขับรถออกจากกรุงเทพนะคะ ตั้งแต่สี่โมงเย็นแต่มาถึงประมาณเกือบสามทุ่มนะคะ ขับมาช้ามากก็ถามว่าทำไมโดมทำไมพี่มาช้าจัง
เตาใช่
นางแวะกินข้าวก่อน
จ้า
นะคะแล้วเสร็จปุ๊บไปเจอแฟนคลับค่ะนางอยากกินลูกชิ้นแฟนคลับซื้อตู้เต็มไปหมดโดมกินนะคะกินปุ๊บปั๊บร้องเพลงเสร็จนางกินก๋วยเตี๋ยวต่อนะคะมันก็แบบ คือเมื่อวานที่กินมังสวิรัติก็ทานเนื้อไม่ได้ คือไม่ได้กินเลยเลยกินแต่ผลไม้
อ่า
เสร็จปุ๊บนางก็แบบพี่แซคกินก๋วยเตี๋ยวบอกพี่กินไม่ได้
นางอ้วนขึ้นจริงเนาะ
แล้วทำได้แบบว่ากินลอดช่องไหมพี่นางก็แบบตาหวานอะลอดช่องไหมอะไรเงี้ยแบบอร่อยมากหวานมาก
อ่า
เสร็จปุ๊บเราก็มานั่งโต๊ะนะคะ
อ่า
นางสั่งก๋วยเตี๋ยวมาสองถ้วยนะคะ เสร็จก็ลอดช่องอีกถ้วยเล็กนะคะ
เอออ่า
นภัสนางนภัสนางก็สั่งมาถ้วยหนึ่ง
อืม
ก็ตัดภาพไปทีก็คุยกันไปตอนเสร็จปุ๊บ
หมด
คือของโดมเกลี้ยงเลยสามถ้วย ของนภัสนางก็เหลืออูฟูอยู่
อ่า
แล้วก็นภัสทำอะไรนางนั่งมองสาวอยู่อ๋อ
อ่า
เลยหญิงเลยหญิง
หวานฉ่ำ
ตลอดนะ
ชุ่มฉ่ำจิตใจ
สาวสาวที่ว่าคือสาวเสื้อเหลืองหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่
โนเพราะว่าดิฉันโดนจิกกัดอยู่กับพี่บอยปกรณ์อยู่นะคะพี่บอยแบบไม่ยอมมากนะคะบอกตรงนะคะ
พี่บอย
ฮ่า
ค่ะอ่ะเราไปดูกันเลยดีกว่าภาพบรรยากาศนะคะ แล้วก็โดมกินก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่ โดมทำหน้าแบบตาหวานเนอะลอดช่องอร่อยมากเลยนะพี่
เป็นความสุขของคนนะบางทีอ่ะ
โอ้
การกิน
นางแบบ
โอ้
เป็นความสุขอย่าง
จริง
จริงสงสารนางแล้วนางเหมือนเด็กอ้วนที่แบบอยากหนูอยากกินข้าวหิวอ่ะ เอออ่ะไปดูก่อนนะคะ แพ้ต่อ เอส เอ็ม เอส ค่ะกันโดมแล้วก็กันเดี่ยวค่ะ
ค่ะ
สักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานในจินตนาการ หากใครคนที่รักฉันยังมีโปรดจะฟ้า ช่วยทำเรื่องจริงให้เป็นดังฝัน ส่งใครคนนั้นลงมาให้ก่อนที่จะตายไปเพราะความเดียวดายขอให้ใครคนนั้นมีจริงสักที เอากรี๊ดหน่อยได้ไหม และอยู่กับฝันที่มี ขอ ให้พันล้านคนบนโลกแห่งนี้ สักคนที่ฉัน รอคอยมานานในจินตนาการ รักที่รักฉันยังมีโปรดจะฟ้า ช่วยทำเรื่องจริงให้เป็นดังฝัน สุขใจคนนั้นลงมาให้ก่อนที่จะตายไปเพราะความเดียวดายขอให้ใครคนนั้นมีจริงสักที นะครับผมอีกครั้งหนึ่งก็เป็นอีกครั้งที่การได้มีโอกาสมา ร่วมงานนะครับผมกับ ชาวนา Channel ทรี Power T คอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับผมแล้วก็จะบอกว่าเพิ่งเพิ่งผ่านช่วงสงกรานต์มาปีใหม่ไทยมาครับก็ขอสวัสดีปีใหม่ไทยย้อนหลังละกันนะครับผมปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับผมใครที่ยังไม่มีแฟนไหนใครยังไม่มีแฟนขอดูมือหน่อยแล้ว โอ้โห เยอะเลยเยอะเลย อยากไป ที่มี เธอ อยู่สูงดังดวงดาว คนธรรมดา อย่างฉันก็ทำได้แค่มอง แต่เธอรู้ไหม ว่าทุกครั้งที่เราได้อยู่ใกล้ชิดกันมันทำให้ใจ ฉันสั่น แต่ก็ไม่รู้จะพูดคำนั้นได้อย่างไรว่าไงว่าฉันนั้นรักเธอ อาจเป็นเพียงฝันแต่ฉันก็ยังแอบหวังให้มันเป็นจริงแต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด ก็จะขอเธอมาเพียงเก็บเอาไว้ เก็บไว้ที่ไหนพร้อมๆกัน ในใจฉันน่ารักที่สุดในโลกขอบคุณมากครับผม อาจทำให้เราต้องไกล ก็ไม่เสียใจ ที่ครั้งหนึ่งเราได้พบกัน ขอดูมือหน่อยได้ไหมครับผม แต่เธอรู้ไหม สวยงามมากว่าทุกครั้งที่เราได้อยู่ใกล้ชิดกันมันทำให้ใจฉันสั่น แต่ก็ไม่รู้จะเอาดวงนั้นจะไกลเพียงใดสุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด ก็จะขอเธอมาเพียงเก็บเอาไว้เธอมาเพียงเก็บเอาไว้ ในใจ ฉัน ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆนะครับโอ้โห น่ารักจริงๆร้องตามกันได้ด้วย นะอ่ะตอนนี้รู้สึกว่ายืนอยู่คนเดียวเนี่ยมันมันเปล่าเปลี่ยวหัวใจมากนะครับผมเพราะว่าวันนี้คนเยอะมากถ้างั้นเนี่ยขอเชิญน้องชายมาคุยด้วยละกันขอเชิญกับน้องโดมจารุวัฒน์ครับ
ครับผมสวัสดีอีกรอบนะคร
โอ้โหั
บ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับผม
มีของฝากมาด้วยอ่า
อ่า
นะครับก็ อันนี้เป็น
พูดไปก่อนพูดไปก่อน
ฮะ พูดอะไรอ่ะ
ทักทายทักทาย
อาทักทายทักทายทักทายอีกรอบนะครับสวัสดีนะครับแล้วก็
อ่า
วันนี้เรามากับเป็นแพ็คคู่ถือเป็นการ มาคู่กันครั้งแรกนะพี่กัน
ใช่ครับผม
ทั้งมีคนเปลี่ยนไป สิ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน
ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร
ต่อให้นานเพียงใดรักเธอก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา
ชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำแต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลง
ช่วยกันร้องตามได้นะครับ อ่ะ
คนเราจะคู่กันไม่ว่าอะไรเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน
ก็คือความรักที่มี ต่อเธอ จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร
ต่อให้นานเพียงใดรักเธอก็ยังคงเป็นรักเธอ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา
ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไร กระหน่ำแต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป แม้ จะต้องรอ ไม่รู้ว่านานเพียงใดก็จะไม่ท้อ
เพียงให้เธอพร้อมสู้ต่อไป เธอจะไกลแค่ไหนก็อดทน
ให้ถึงในวันหนึ่งที่มันเป็นของเรา ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โหเขาเรียกว่าสองหนุ่ม
ครับ แปลว่าอะไร
ขึ้นชื่อเรื่องเหงื่อแตก
ที่ฉัน
อะไรสัมภาษณ์
ชอบเพลงนี้มาก
หน้าพี่บอยลอยมาเลยอ่ะพี่บอยคือใครอ่ะไม่จำไม่รู้จัก
เหรอพี่บอยอยู่นี่ไง
พี่บอย
ไม่ หรอก
พี่บอย ครับผม
เป็นไงบ้างคะครั้งแรกไหมคะมา
ครั้งที่สองครับก็เคยเคยไปกับพี่ดิวมาแล้วครั้งหนึ่ง
ทำไมเขาไม่ได้ไปครั้งนั้นอ่ะ
ใช่เราไม่ได้เจอกันเสียใจมาก
พี่โดมครั้งแรกไหมคะ
ครั้งที่สองเหมือนกันครับ
ตายละ
ไปกับพี่แคนมาแล้วครั้งหนึ่งครับผม
เป็นไงวันนี้เตรียมเอาเพลงอะไร
วันนี้ก็มีเพลงอัลบั้มด้วยแล้วก็มีเพลงล่าสุดเลยก็คือเพลงประกอบละครของช่องสามด้วยครับผมเพลงรักแท้อยู่เหนือกาลเวลาครับ ซึ่ง
ผมก็เป็นคนร้องด้วยในในเวอร์ชันที่สี่คุณชายรัชชานนท์แต่ว่าตอนนี้ของโดม
ของผมเป็นคุณชายบอลรุทที่ on air อยู่ครับก็มาร้อง ใช่ก็พี่โฟก
วันนี้จะมาร้องกัน featuring กันเป็นครั้งแรก
มาร้องด้วยกันสองคน
เพลงเดียวกันแต่ featuring กัน
แต่เป็นเวอร์ชันของโดมก่อนครับผม
ใช่ครับ
คึกคักไหมครับจ้องทีวีสาม
คึกคักมากคือเรียกได้ว่าคึกคักทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นครั้งแรกที่มาหรือว่าทุกๆครั้งที่เราได้มีโอกาสดูก็คือคนเยอะมากๆอยู่แล้วแล้วก็ศิลปินดาราอะไรก็มากันเยอะแยะมากมายครับผม
ครับ
พี่กันมีความสุขเลยเนาะ
มีความสุขมากเพราะว่าคือเราเราดีใจที่แบบแฟนๆช่องสามเยอะมากนะคือทุกครั้งที่ไปเนี่ยจะสังเกตได้ว่าคนดูจะแบบว่า พาลูกเด็กเล็กแดงมาคนทุกวัยมาหมดเลยครับผมก็ดีใจแทนแทนช่องสามทุกคนเนาะแทนศิลปินดาราทุกคนที่ที่ทำงานอยู่ช่องสามด้วยแล้วก็วันนี้เราดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งในการมอบความสุขให้แฟนช่องสามด้วยครับผม
ต้อง
คนหน้าก็จะได้เป็นพระเอกช่องสาม
เฮ้ยผมก็โอเคนะครับ
แล้วบทอะไรตัวเองเรียกว่า
<laughs> แบบว่าเก็บกวาดเช็ดถูบ้านให้เขาแล้วกันอะไรอย่างงี้
อันนี้คงใส่ต้องใช้ไฟเยอะนิดนึง
ครับผมก็เดี๋ยวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไปจ้างส่วนตัวมา จะได้ไม่ต้องไม่ต้องเปลืองเปลืองพี่พี่พี่ช่างทีมงานช่องสาม
ถึงวันนี้จัดไปห้าเพลง
ครับผม
ใช่ครับ
เดี่ยวสองแล้วก็รวมหนึ่งครับ
การนิดนึงตัวเองไปไหนมาคะ
สงกรานต์อยู่บ้านอย่างเดียวเลยครับไม่ได้ไปไหนเลยก็ทำกับข้าวไปถวายพระอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่มีใครสาดน้ำ
ทำเองทำเอง
<laughs> ก็เลยก็เลยกลับคือออกไปบ้านแล้วแต่ไม่มีใครสาดก็เลยกลับมา
ตัวแห้งจ้ะไอ้ไม่ได้ออกไปอยู่บ้านอย่างเดียว ไม่ครับอยู่ที่นี่ครับเพราะว่าทำงานด้วย
อยากได้ไปเที่ยวไหนต่อ
แหม
อะไร
ได้ข่าวว่าเจอกันอยู่
ก็ใช่ไงแล้วถามแต่วันนั้น
ก็ไม่ได้เที่ยวครับก็คือก็อยู่บ้านเพราะว่าคนเยอะมากคือไม่อยากจะแบบออกไปแล้วก็แบบรถติดอ่ะก็เลยก็เลยอยู่กับบ้านอยู่กับครอบครัวทั้งวันครับ
อ่า
ก็เละกับแฟนคลับไปแล้วเนาะ
ใช่ครับก็ได้นัดกับแฟนคลับไปวันที่สิบสามแล้วสิบสี่ก็เลยหยุดพักอยู่บ้านหนึ่งวัน
ไปงานไหลเลยบ้าง
ก็ได้มีโอกาสไปงานไปงานไหลกับกับน้องเฟรมนะครับที่ที่ศรีราชามาด้วยวันที่ถ้าจำไม่ผิดก็สิบเจ็ดครับผม
รู้หมดเลย
เป๊ะมากคิวดีแน่นมากจริงๆ
อันหนึ่งวันนี้มันมีอะไรนะที่เขาแฉอะไรนะเดอะสตาร์ล็อกอะไรเงี้ยตัวเองได้ยินข่าวยังคะ
เออเพิ่งได้ยินเนี่ยครับ
เพิ่งได้ยินเพิ่งได้ยินเหมือนกันครับ
ล็อกยังไงครับ
บอกว่าเดอะสตาร์แบบที่ผ่านมามีคนล็อกแล้ว เราว่าไงบ้าง
อืมเพราะว่า
หาแชมป์
ไม่หรอกครับคือถ้าล็อกก็คงล็อกแต่โดมแล้วฮะ คือไม่น่าจะรอดมาถึงที่หนึ่งได้
ทำไมต้องเป็นผมอ่ะทำไมต้องเป็นเอ้ย ทำไมต้องเป็นผมอ่ะ
ล้อเล่นคือพูดให้เป็นตัวอย่างว่าอย่างโดมเนี่ยคุณภาพจริงๆไม่มีการล็อกอยู่แล้วเพราะว่าอย่างผมเองเนี่ยผมก็ไม่ได้โหวต
กันอ่ะ อ้าว
<laughs> ผมโหวตน้องชายด้วยวันรอบชิงเลยโหวตตอนที่เขาเขาล็อกเขาปิดปิดโหวตไปแล้วคือทุกอย่างเนี่ย
ปิดไปแล้วแต่พี่ยังโหวตอยู่ ก็ไม่มีผลอะไร
เราเล่นเราเล่นก็คือผมว่าเชื่อว่าเป็นความมหาชนจริงๆคือคือเดอะสตาร์ไม่ไม่มีการล็อกแน่นอนครับคือในในส่วนตัวการที่ที่การเคยสัมผัสมาแล้วก็รู้ว่าการที่จะเป็นเดอะสตาร์ได้เนี่ยมันต้องมันต้องมีดีจริงๆอ่ะถ้าคุณถ้าคุณไม่มีดีแล้วคุณไม่มีความสามารถปุ๊บแล้วคุณไปเป็นที่หนึ่งเนี่ยผมว่าคนดูคงรับไม่ได้
ใช่ สุดท้ายสุดท้ายมันก็ต้องเป็นคะแนนมหาชนอยู่ดีอะไรเงี้ยครับแล้วก็สิ่งสำคัญเลยผมว่าน่าจะเป็น ความศักดิ์สิทธิ์ของเวทีนี้นะผมว่ามันอยู่มาตั้งแบบว่าเกือบจะสิบปีแล้วแล้วก็ทุกคนยังคงให้การตอบรับเป็นอย่างดีอยู่มันหมายความว่าทุกคนก็ยังคงดูรายการนี้แล้วก็ให้กำลังใจอยู่เรื่อยๆผมว่าไอการล็อกเนี่ยมันเป็นมันเป็นสิ่งที่อาจจะแบบทำลายรายการได้อะไรเงี้ยเขาคงจะไม่ทำแน่นอนครับผม
รอลุ้นวันที่ยี่สิบแปดด้วยเนาะใครจะเป็นคนตอบ
ใช
ใช่ครับผม่
ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะพี่สัมภาษณ์เดี๋ยวพี่บอยมาแกล้ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม
เจอพี่บอยบ่อยไหมคะ
ก็จริงๆเราไม่ค่อยบ่อยนะครับก็เจอเจอตามงานแบบงานเคยถ่ายรายการด้วยกันครั้งหนึ่งแล้วก็เคยเจอตามงานประกาศรางวัลอะไรเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่าเป็นคนเคมีตรงกัน <laughs> เป็นคนกากาเกรียนๆเหมือนกัน
จริงเหรอคะเนี่ย
<laughs> คือพี่บอยอย่าว่าผมนะคือพี่ผมหมายถึงว่าความน่ารักของพี่บอยเนี่ยมันเหมือนความน่ารักของผมโอ้โห ประมาณนั้นประมาณนั้น
ค่ะโอกาสหน้าร่วมงานกันเนาะทำอะไรดีอะ
ไม่รู้ครับก็ด
เล่นีละครที่พี่บอยร้องมาก่อนไง
ใจมาก ได้ได้ได้อ๋อใช่ผม ผมติดตามละครพี่บอยอยู่ <laughs> ก็อยากอยากมีโอกาสได้ได้ร่วมงานกัน ครับผม
ก็อนาคตแล้วกันเนาะ
อนาคตครับอนาคตครับ
ค่ะเคยมีข่าวว่าพี่การจะมาเล่นละครช่องสามตอนนั้น
โอ้ยข่าวไม่ไม่จริงมั้งครับก็ตอนนั้นเคย
แบวมาก
เคยแบบว่าสักพักหนึ่งแต่ว่าแต่ว่าก็จริงๆแล้วไม่ไม่มีครับยังไม่มีครับ
ก็ยัง
ยังอยู่ยังเล่นละครของ Exact อยู่
อ่า
ยังไม่ได้มีโอกาสได้ไปร่วมงานกับช่องสามแต่ว่าอยากอยากได้ร่วมงานมากๆครับผม
จบคู่กรรมแล้วมีละครต่อ
ตอนนี้ยังไม่มีครับตอนนี้ไม่มีครับแต่ว่ากำลังลุยลุยทำเพลงอัลบั้มสองอยู่คือเราตั้งใจมากเพราะว่าเพราะว่าอัลบั้มนี้เรา เราอยาก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยากให้ทุกคนได้เห็นความเปลี่ยนแปลง ครั้งครั้งยิ่งใหญ่ของกันเพราะว่าเพราะว่าเราเราจะได้ลงไปทำเองค่อนข้างจะเยอะมากกับอัลบั้มนี้ครับ
เป็นเราชาวล็อกปะคะ
ไม่ไม่ล็อกครับไม่ล็อกครับก็เป็นตัวกันเนี่ยแต่ว่าแต่ว่ารูปแบบที่ที่เราทำเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปครับผม
ก็ต้องติดตามดูเนาะ
ใช่ครับก็ติดตามว่าจะเป็นยังไงครับ
แฟนคลับคิดถึงพี่กัน
คิดถึงเหมือนกันก็ช่วงนี้คือเราหลังจากสงกรานต์ก็จริงๆแล้วในกรุงเทพมหานครก็ยังไม่ค่อยได้เจอกันเพราะว่ายังไม่ค่อยมีงานอีเวนท์ที่กรุงเทพแต่ว่าคิดถึงทุกคนมากๆครับยังไงก็ถ้าเกิดว่าเจอกันที่ไหนหรือว่าการมีงานที่ไหนเนี่ยอยากให้ทุกคนได้ไปเชียร์กันเยอะๆอยากให้ทุกคนให้กำลังใจเยอะๆนะครับครับผม
ลูกรัก
อ๋อ ลูกรักเหรอครับ ไม่หรอกครับผมก็เป็นเป็นโอกาสมากกว่าที่ที่พี่บอยแกแกหยิบยื่นให้กันมาไม่ว่าจะเป็นละครคู่กรรมก็ดีแล้วก็คือหลายๆคนบอกว่าบทวนัทเนี่ย แบบว่าคือเล่นได้แบบโอเคมากผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็แล้วก็ตื้นตันแทนที่ที่เราได้ได้มีโอกาสเล่นละครที่มันฟอร์มยักษ์ขนาดนี้นะครับแล้วก็ทำได้ดีแล้วพี่บอยก็พี่บอยก็ชมได้ว่าเล่นได้แบบโอเคมากครับเรื่องนี้
หมายถึงบอยปกรณ์เนอะ
บอย
บอยปกรณ์เกียรติ
เกียรติครับ <laughs> ครับ
ค่ะก็ติดตามเพลงใหม่พี่กันด้วยค่ะ
ใช่ก็เราติดตามผลงานเพลงแล้วก็มีเพลงประกอบละครช่องสามด้วยนะครับกับละคร สุภาพบุรุษจุฑาเทพนะครับผมเพลงรักแท้เหนือกาลเวลาครับก็จะเป็นตอนที่สี่คุณชายรัชนนท์ครับ
แต้วกับน้องบอมเล่น
ใช่ครับพี่เจ้ากับพี่บอมเล่นครับ ครับ